หน้าแบบนี้
อ่า
ต้องถอด
ถอดเลย ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลย
ถอดเลย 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 ถอดเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งติดกระดุมอยู่
ประสบปัญหาเดียวกันนะฮะ
ครับผมติดกระดุม
โอ้ตายแล้วถ้าจะลำบากขนาดนั้นไม่ต้องถอดก็ได้
เออไม่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดแล้วกันไม่ต้องถอดอ่ะอ่ะต่อหน้าตาแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยมันต้องถอดดิ
เออ
หน้าตาแบบนี้
โอ้
เถื่อนๆแบบ
อ่ะมุกร้องเพลงครับ
โอเค
พูดไงต่อนะ
หน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้ จะไม่มองหน่อยเหรอ
เฮียเฮียออกมาเฮียออกมา
อ๋อโทษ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 
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม action
หน้าตาแบบนี้เถื่อนๆแบบเนี้ย
อ่า
จะไม่มองเหรอฮะ
ครับผม
อ่านหนังสือกลับหัวด้วย
อ่านหนังสือกับหัวด้วย
โอ
เก่งนะเนี่ย
้อัจฉริยะนะเนี่ยอ่า
โอ้ยตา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 ย